สวัสดีครับนะฮะ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ ก็ เมื่อวานนะฮะ ก็ได้มี ศึกใหญ่นะครับเออก่อนอื่นนะฮะก่อนก่อนอื่นกราบขอบพระคุณทุกๆคนนะครับ ที่ให้ กำลังใจนะครับอวยพรให้หนูหายไวๆตอนนี้ก็เอ่อให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ถอดสายน้ำเกลือแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ ต้องกลับไป ทำภารกิจนะฮะสองที่ สองที่แล้วก็ ก็คงจะได้นอนพักผ่อน นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณหมออยากให้นอนโรงพยาบาลอีกสักวันหนึ่งแต่ว่าก็เขาเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าโอเค สามารถกลับไปดูแลตัวเองที่บ้านได้นะครับ ก็ กราบขอโทษอาจจะไม่ได้โกนโกนหนวดนะฮะมันก็จะดูแบบ ดูโสโครกหน่อย <laughs> ดูเขาคลุ้มเคลิ้มหน่อยนะฮะหน้าตาไม่ได้สดใสนะครับเพราะว่าไม่ได้โกนหนวดโกนอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ที่รักแล้วก็เป็นห่วงหนูนะครับ ก็ได้นอนอยู่โรงพยาบาลก็ดีครับได้คิดทบทวนกับตัวเองแล้วก็ได้อ่าน คอมเมนต์ของแต่ละคนขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆ นะฮะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง นะฮะก็ นั่นแหละอาจจะเป็นเพราะว่านู่นนี่นั่นนะฮะหนูอาจจะไป ที่โน่นที่นี่ที่นั่นที่ไหนนะฮะทำให้ปอดติดเชื้อนะครับก็มีสาเหตุมาจากหลายหลายหลากประเด็นนะครับแต่ไม่เป็นไร อ่า เมื่อวานนี้นะครับอย่างที่หนูบอกว่า <laughs> แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ ชนะก็ชนะหล่อมแหลมแท้จะเสมอก็ไม่เสมอเพราะคุณลุนช่องโถตายแล้วสองนัดแล้ว นะฮะ ผมจะบอกแล้วว่านี่มันคือ หนูก็ไม่อยากคิดหรอกนะแต่นี่มันคือคุณสมบัติของทีมที่มันจะเป็นแชมป์นะ ไอ้นัดที่ไม่น่ามาไม่น่ามาแม่งมา ก็ดูดิขึ้นนำตั้งแต่ห้านาทีแรกสุดท้ายก็จบที่ หนึ่งศูนย์ นะฮะแมนเชสเตอร์ ซิตี้ นะครับสุดท้ายก็ยังขยับเอาสามแต้มนะฮะแล้วก็ได้ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงเรียบร้อย นะฮะ ก็ เดี๋ยววันนี้นะฮะจะต้องเป็นเป็น ศึกใหญ่ที่หนูเชื่อว่าทั้งแฟนๆนะฮะ ไอ้ปืนโตและแฟนๆหงแดง ต่างเฝ้ารอคอยนะครับเดี๋ยวเราจะมาวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ ก็เมื่อวานอาจจะมีคนไม่ค่อยได้ให้ความสนใจกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมากสักเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ ไม่ค่อยได้มี ไม่ไม่ค่อยมีบิ๊กบิ๊กบิ๊กแมตช์อะ ครับมีก็มีจะ แมนซิตี้ก็ไม่ได้เจอบิ๊กแมตช์เจอเซาแธมป์ตันนะครับในบ้านแล้วก็ แอสตันวิลล่านะครับเมื่อวานชนะไม่ได้วะแล้ว เสมอ สองสอง นะครับเบรนท์ฟอร์ดก็เกมสุดมันนะฮะ สี่สาม เอ็มเบโมท้ายเกมนะฮะเหมือนจะยิงฟรีคิกนะคู่เบรนท์ฟอร์ดกับไอ้ <laughs> อิปสวิชอ่ะ โอ้โหเอ็มเบโมยิงเข้าไปเลยนะฮะก็ อ่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็หนูดูเกมเมื่อวานเนี่ยหนูได้ดูเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ พอเขาไม่มีเควินเดบรอยไม่มีโรดี้ ไม่มีเชลมี่โดกูไม่มีแจ็คกิลลิต ไอ้ที่หนูฟันธงอะหนูไม่รู้ว่าไม่มีตัวเหล่านี้ ไม่มีเลยนะครับแล้วหนูดูว่าอ่า มัตอุสนูเนสใช่ไหมที่ได้ไปจากวูฟอะ มันก็ดูห่วงบอลไปหน่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งอะนะฮะตัวบราซิล นั่นก็ดูดูห่วงบอลดูไม่ค่อยคือควรจ่ายไม่จ่ายควรยิงไม่ยิงมันจะกึกจะกักอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นแบบ มันมันมันไม่ได้เขาเรียกอะไร ไม่ได้ตามที่เป๊ปวางไว้ไว้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ยังได้สามแต้มนะฮะกลับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูง ทีนี้เกมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเกมที่มีคนให้ความสนใจมากที่สุด หนึ่งคู่ของโลกน่าจะเป็นที่ สเปนนะครับนั่นก็คือศึกเอลกลาซิโกนะครับเอลกลาซิโกครั้งนี้มันเกิดขึ้นที่ เบอร์นาบิว นะครับสนามเหย้าของทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าอ่ามัน มันมี story ผูกกันมาหมายความว่าบาเยิร์นมิอ่าบาเยิร์นมิวนิกนะฮะโดนบาร์เซโลนาสอนบอลไปในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ขึ้นนำเรอัลมาดริดนะครับ สองศูนย์ สุดท้าย ราชันชุดขาวตบคืนห้าเม็ดรวด เวเนซิอุสจูเนียร์ ซัดแฮตทริก ส่วนบาร์เซโลนาลาฟินยาซัดแฮตทริก คือมัน มันประจวบเหมาะมันมันแบบมันพอเหมาะพอเจาะกับการได้มาเจอกันพอสมควรแบบแบบไม่มีเวลาไหนที่มันเหมาะเจาะมากกว่านี้นะฮะ ในการเอ่อ คุมทีมของ นะฮะฮัน เททิฟลิก <laughs> ชื่ออะไรวะเดี๋ยว นั่นแหละนะฮะเช้าเช้าเบลอหน่อย <laughs> โค้ชบาซ่า นะฮะ ฮันเดทิฟลิกอะไรเนี่ยสักอย่าง เมื่อเช้ามึนๆตื้อๆอยู่เพิ่งกินยาไปอะ เมื่อคืนนี้บอกเลยว่า โอ้โหมันมันเป็นเกมแบบ มันอยู่ข้างเดียวอ่ะ มันอยู่มันมันตีนอยู่ข้างเดียวแล้วเป็นเป็นเป็นการเมามันของผู้มาเยือนด้วย เรอัลมาดริด คือเกมมันสนุกมาก หนูบอกเลยว่าเกมที่อุดมไปด้วยซุปเปอร์สตาร์อุดมไปด้วยเทคนิค อุดมไปด้วยความว่องไว นะครับ ทั้งเกมมันมีแต่ความอยากเอาชนะกันแบบเหลื่อมๆนิดๆแบบ ลูกอะไรเงี้ยคือแบบจะโชว์เหนือโชว์อะไรเก่าอะไรเงี้ยในเกมมันมีกันตลอด สุดท้ายคิเลียนเอ็มบัปเป้ก็ ก็ส่งบอลเข้าไปในประตูนะฮะแต่ก็ล้ำหน้าแล้วก็ล้ำนิดเดียวนะแล้วก็หลายครั้งที่คิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ย คือมีโอกาสที่จะทำให้ ราชันชุดขาวเนี่ยออกนำไปก่อนแต่ทำไม่ได้นะฮะ สุดท้ายเกมมันมาตัดสินกันตรงครึ่งหลังนะครับแล้วก็ตัดสินภายในระยะเวลาไม่กี่นาที นะครับ มันมาตัดสินกันที่นาทีที่ห้าสิบสี่กับห้าสิบหกนะครับ คือ อันนี้มันต้องบอกก่อนว่าเป็นการเช็ค ลายพลาดนะครับแล้วพลาดให้ใครไม่พลาด มาพลาดให้กับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ ลูกนี้บอกได้เลยว่านิ่งมากๆนะครับนิ่งสัสๆนิ่งแบบนิ่งกริบ เราได้เห็นเลยว่า วันและเวลาของแววตาของเพชฌฆาตอย่างโรเบิร์ตโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เนี่ยเวลาได้บอลเสร็จปุ๊บเนี่ย ซ้ายขวาไม่มีแล้วไม่หันมองด้วยนะ เขามั่นใจว่าตำแหน่งที่เขาหลุดมาเนี่ยมันเดี่ยว แล้วเขาใช้เวลาไม่กี่วินาทีคือแบบนิ่งมากอ่ะเราไปดูย้อนหลังอะได้จับบอลปั๊บแล้วดูโกแล้วรู้เลยว่ากูจะเอาตรงไหน ได้ดังใจนะครับแล้วยิงเสาแคบยิงโอ้โหลูกนี้ คือคือบอกได้เลยว่าเออมึงเป็นมึงเป็นแบบ เป็นเพชฌฆาตที่แบบ เพชฌฆาตจริงๆอ่ะโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะคือแบบลูกเนี้ยเห็นความเยือกเย็นเห็นความแบบ แต่มันเป็นอะไรที่น่าน่าเสียใจสำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้สำหรับเมื่อคืนคือ ไม่ได้แฮตทริก ต้องดอกจันท้ายด้วยว่าได้ยังไง คุณไม่ได้แฮตทริกได้ยังไงโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ คุณไม่ได้ได้ยังไง เอาประเด็นมาไม่ได้ได้ยังไงก่อน น้องๆหนูๆโอ้โหปั้นกันแบบ ปั้นกันสารพัดสารเพอ่ะคือ คือทั้งยามงยาเมาลาฟินยงลาฟินยาปั้นหมดปั้นพี่โรเบิร์ตโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้เนี่ยนะฮะหวังว่าจะได้ให้มีเป็นผู้เล่นนะฮะที่เป็นคนที่ทำแฮตทริกในศึกเอลกลาซิโก อีกหนึ่งศึกที่ยิ่งใหญ่ในเมืองมนุษยชาตินะฮะแต่สุดท้ายแล้วโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ทำไม่สำเร็จ สุดท้ายก็แค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ แค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้โอ้โหแฟนราชันก็อกแตกตายแล้วนะฮะ สุดท้ายก็มามาต่อด้วยนะครับอ่ารามินยามาลูกนี้ต้องต้อง ต้องบอกก่อนว่าผู้รักษาประตูเนี่ยหนูมองว่าไม่คาดคิดว่ารามินยามาจะแตะซ้ายแล้วยิงขวา ปกติยามาจะถนัดข้างซ้ายจะลากลากลากเข้าซ้ายแล้วยิง อันนี้ก็ได้รับบอลมา ข้างซ้าย และ ยิงขวาเลยโอ้โห มุมแคบ เสียบกระโดงคานเรียบร้อย นะฮะสามศูนย์นี่คือปิดกล่อง ปิดกล่อง แต่มันมาตอกย้ำความอับอายของราชันชุดขาวในบ้านตัวเอง ในเบอร์นาบิว ทั้งสนามแม่งขาวคือหมดขาวพลึบ คือมันมาตอกย้ำความอับอายตรงไหนรู้ไหม ลูกสี่นี่แหละ ลาฟินยา กระดกด้วยเท้าข้างไม่ถนัดลาฟินยาน่าจะถนัดซ้าย แต่เมื่อคืนนี้กระดกเท้าขวาค่อยๆย้อย คือต้องบอกก่อนว่า อ่า แบ็คอะ แบ็คของมาดริด วันก่อนหนูพูดชื่อผิดไป ลูคัสบาสเกต มั่นใจในในในความเร็วของตัวเองมากไป ในจังหวะนี้นะที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวกูวิ่งทันสุดท้ายลาฟินยาถึงก่อนแตะขวา ข้ามตัวโกแล้วมันค่อยๆย้อยแบบ เหมือนแบบเราเห็นแต่ไม่ทันอ่ะเห็นแต่ไม่ทันอ่ะแบบเฮ้ยคือถ้าตัดภาพตรงโมชั่นไปแคบๆเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วอะไรเงี้ย สุดท้ายก็ สี่ศูนย์ นะครับก็ ยินดีกับแฟนบาร์เซโลนาทุกหมู่เหล่านะครับก็เป็นกำลังใจให้กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริด นะฮะตอนนี้คือมัน แล้วด้วยภาพหลังเกมการแข่งขันนะมันดูแบบ มัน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 ยิ่งเป็นเป็นความ ร้อนระอุขึ้นทุกวันน่ะ ต้องยอมรับอย่างนี้ว่า นะฮะ บาร์เซโลนาชุดนี้ มีเด็ก ที่เคยเป็นนะครับ เด็กที่เคยเป็นนักเตะฝึกหัด อ่า ในศูนย์ฝึกรามาเซียของบาร์เซโลนาเนี่ย หลายตำแหน่งโดยเฉพาะตัวสำอ่าแม้กระทั่งตัวสำรอง แล้วล่าสุดเนี่ยมันมันเป็นความ เห็นที่เขามาลงข่าวกันนะที่หนูดูแล้วว่าเออเฮ้ยมันเจ๋งว่ะ นะโอโม่นี่ก็อ่าดานิเอลโอโม่นี่ก็คือเป็นอดีตเด็กเก่าของของบาร์เซโลนาแล้วขายออกไป แล้วซื้อกลับมา หลายคนลามินยามาลผู้รักษาประตูก็ใช่นะฮะคือประมาณ หกถึงเจ็ด ตำแหน่งอะที่เป็นอดีต นะฮะอดีต ลูกกอกขนองของเขาเรียกอะไร ศูนย์ฝึกรามาเซียนะฮะมันฟินนะหนูว่าแฟนบาร์เซโลนานะปัจจุบันนะตอนนี้หนูว่าฟิน คือเด็กเก่าๆที่เป็นแบบเด็กในทีมออกไปหาความท้าทายในชีวิตสุดท้ายกลับมา แล้วกำลังจะมาเริ่มสร้างความยิ่งใหญ่ ในเจนใหม่หนูมองว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ ของบาร์เซโลนาในระยะสองปีสามปีหรือห้าปีหนูไม่รู้แต่มันจะเป็น gen ใหม่แล้ว gen ที่เราไม่ได้เคยเห็นแบบ อ่าเมสซี่เนย์มาร์ซัวเรสอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหม หรือหรือไม่ใช่ gen เก่าอ่ะมันเป็น gen ใหม่ที่หนูรู้สึกว่าเฮ้ย แม่งพอเห็นชุดนี้มันเล่นกันแล้วมันมีพลังงานอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ นะฮะก็ยินดีกับแฟนๆบาร์เซโลนาทุกหมู่เหล่าด้วยนะครับอ่ะมาถึงศึกพรีเมียร์ลีกวันนี้แล้วเดี๋ยวมันจะยาวไป นะ วันนี้ก็มีสองช่วงเวลาหนูรู้สึกว่าเอออาทิตย์นี้เขาค่อนข้างแบ่ง balance ดีแต่ว่า มันไม่ค่อย balance ทีมใหญ่วันนี้ทีมใหญ่ลงทำศึกกันเยอะมากนะครับคู่แรกนะครับสามทุ่มก็จะมีเชลซีเจอกับนิวคาสเซิล หนูมองว่าอันนี้แบบไปแบบไวๆเนาะเราจะได้มีเวลาเราจะได้มีคู่ที่เราควรวิเคราะห์นะครับก็ที่อยากวิวิเคราะห์ก็คือ โทษครับ มีเวสต์แฮมกับแมนยูนะครับแล้วก็อาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูล เชลซีนะครับเชลซีพบกับนิวคาสเซิลหนูมองว่า เชลซีก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่ถึงแม้ว่านัดที่แล้วเนี่ยจะแพ้ลิเวอร์พูลมาแต่หนูมองว่า เขาอยู่ในจุดที่แบบ มันมันถือว่าอันตรายนะครับ อันตรายที่หมายความว่าอันตรายต่อคน ต่อทีมอื่นนะหนูว่าเชลซีตอนนี้ยังยัง ยังแกร่งขึ้นได้อีก นะครับวันนี้หนูฟันธงว่าเชลซีจะชนะนิวคาสเซิล นะครับหนูไม่รู้ฟันธงแต่ชนะแหละนะฮะ ไม่รู้สองศูนย์หรือสองหนึ่งนะแต่ไม่แพ้ครับเชลซีจะไม่แพ้ คริสตัลพาเลซกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ นะครับ คู่นี้หนูฟันธงอะไรไปวะ หนูฟันธงว่าเสมอ นะขออนุญาตดูไป <laughs> แต่หนูว่า อ่า นั่นนะฮะ หนูฟันธงว่าอะไรอ่ะ ฮะ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้เสมอมั้งนะครับ อ่ะนิวคาไอ มันเป็นศึกไม่ใช่นี่หว่า เอาหนูฟันธงไปว่าสเปอร์ชนะ นัดนี้สเปอร์จะชนะ สามหนึ่ง จำได้แล้วนะฮะ ลอนลอนดอนดาร์บี้แมตช์ คริสตัลพาเลซเอาไม่อยู่หรอกเอาเกมลุกสเปอร์ไม่อยู่หนูบอกเลยว่า มันเมามันนะครับส่วนเวสต์แฮมนะครับกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ อ่าหนูมองว่า ด้วยด้วยด้วย การที่ อีริกเทนฮากเนี่ย จัดตัวลงไปเจอกับเฟเนเบเช่แบบนั้น แล้วมันได้ผลการแข่งขันที่มันไม่ไม่เป็นใจ ตอนนี้แฟนแมนยูด่าทั่วบ้านทั่วเมืองทุกทุกคนแทบจะแบบ เอาให้หนูให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่รู้สึกว่าเฮ้ยว้าว ลีเทนฮาก อืม สุดยอดเลยแผนอะไรอ่ะมาซาอุยลงไปเป็นแบบ มิดฟิลด์ตัวรุกเฮ้ย Amazing อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแฟนแมนยูบางกลุ่มที่ยังยังรักและศรัทธาเทนฮากแล้วก็สนับสนุนเทนฮากแต่ส่วนใหญ่นะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยกับ กับการกระทำอย่างนี้ของอีริกเทนฮากคือมึงจะโชว์เหนือไปไหนก็ไม่รู้นะฮะและไม่เหนือด้วยประเด็นนะฮะ หนูมองว่าอืม ในบ้านของเวสต์แฮม นะครับ อย่าว่าหนูแบบเฮ้ยเป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วมึงจะมาฟันธงเอานี่เอาแบบวัดกันตามตรงๆนะหนูว่าแมนยูก็ไม่ถึงขนาดแพ้นะครับหนู ไม่ใช่หนูจะมองว่าเวสต์แฮมไม่ถึงขนาดแพ้หนูมองว่า เวสต์แฮมเสมอกับแมนยูได้ นะครับ ใน ในตอนเนี้ยนะฮะ ผู้เล่นของแมนยูมันบาดเจ็บไปกี่คนอ่ะ แล้วสลับสับเปลี่ยนคิดดูว่าอย่างเฟเนบาเช่อะ โอเคเป็นทีมของอ่า น้ำมูแต่อย่าลืมนะว่า เฟเนบาเช่กับเวสต์แฮม ทีมที่อยู่ในลีกเนี่ยเขาจะรู้สไตล์ของคุณมากกว่าเฟเนบาเช่ นะฮะมันเจอกันทุกปีนะครับมันเจอกันบ่อยครั้งแล้วที่สำคัญคือมันเป็นบอลลีกเดียวกันสไตล์อย่างเงี้ยหนูมองว่า ถ้าเทนฮากจะมาเล่นแผลงๆหนูว่าอาจจะมีโอกาสโดนเวสต์แฮมได้ อย่าอะไรอย่าจัดอะไรที่มันแผลงๆหรือว่าแบบต้องการแสดงแสนยานุภาพหรือแสดงปาฏิหาริย์มากเกินไป หนูว่าถ้าถ้ากลายเป็นอีริกเทนฮากนะฮะทำนู่นทำนี่มาอาจจะโดนได้เพราะฉะนั้น วันนี้หนูมองว่าเวสต์แฮมไม่แพ้ นะฮะ หนูฟันธงว่าอะไรวะ หนูจำไม่ได้ในกระชากร่างเลื้อยอะ หนูจำไม่ได้อะแต่ว่า ให้เสมอแล้วกัน นะ แมนยูเสมอกับเวสต์แฮม นะครับหนูจำไม่ได้นะฮะแต่สำหรับคู่อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลมา สำหรับอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลนะฮะ คือจากที่เราดูภายในภายใน หนูจะขออนุญาตอ่าพิจารณาวิเคราะห์ตรงนี้หนึ่งว่าอาร์เซนอล กับลิเวอร์พูลมันจะไม่เหมือนกับแดงเดือดนะ ความรู้สึกของหนูอธิบายตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนะครับ คำว่าแดงเดือด นะฮะไม่ว่าคุณ ทีมที่เป็นต่อจะชนะไม่กี่ครั้ง ชนะไม่กี่หนหรือฟอร์มช่วงนั้นจะดีปานใด นะครับคือแบบฟอร์มเทพดัดอ่าฟอร์มเทพดุจนิยาย อีกทีมหนึ่งจะย่ำแย่เพียงใดแต่พอมาเจอกันปุ๊บผลการแข่งขันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่แฟนๆฟุตบอลคาดคิดอันนั้นคือเกมของแดงเดือดนะครับ แต่ในเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลหนูว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่ในหมวดแบบนั้นน่ะ หมวดแบบว่าเฮ้ยมึง กูเจอใครก็ได้ กูแพ้ใครก็ได้ต้องไปแพ้แมนยูกูแพ้ใครก็ได้ต้องไปแพ้ลิเวอร์พูลมันไม่เหมือนกันนะครับมันจะมีแรงดึงดูดของนักเตะต่างกัน ที่หนูพูดตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่า มันเคยเห็นมาให้ดูเราหลายนัดแล้วว่าเฮ้ยแมนยูอาจจะไม่ไม่ดีนู่นนี่นี่นั่นสุดท้ายลิเวอร์พูลกำลังฟอร์มดีโดนแมนยูตบร่วง หรือลิเวอร์พูลกำลังฟอร์มดีมาถึงเจอแมนยูอ่ะแย่ๆแมนยูร่วงสอยร่วงก็มีเยอะแยะ <coughs> ที่หนูพูดตรงนี้เพราะว่า อาร์เซนอลเนี่ย ขาดตัว เยอะมาก นะครับและตัวสำคัญที่ขาดเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ไม่สำคัญเนี่ยมันสำคัญ คือการขาด อ่าโอมาร์ตินโอเดการ์ดนี่ก็ว่าแย่แล้ว การโดนที่อ่าซาลิบาโดนใบแดงนัดล่าสุดแบนหนึ่งนัดบอลพอดีเลยมาแดะมาแบนโทษทีครับ พอดีพอดีกับการที่มาแบนตอนที่เจอกับลิเวอร์พูล บุกโยซาก้าอาจจะหายเจ็บอ่าหายเจ็บหายเจ็บกลับมาไม่ทันขอโทษครับ ใครกันอ่า คาราฟิโอรี ก็อาจจะยังไม่ฟิตนะครับเพราะฉะนั้นแผนแผนแผนของการการ วางตำแหน่งวางตัวหนูว่า อืม มิเกลเตต้าคิดหนัก เพราะว่าในตำแหน่งเซนเตอร์ที่จะเอาลงมาหรือเอาตำแหน่งนู้นลงมาตำแหน่งนี้ลงมาหนูว่าอ่ากูรูหลายๆท่านหรือนักวิพากษ์วิจารณ์หลายๆท่านเขาเคยออกมาจัดแล้วแหละว่าถ้าสมมติมีตัวนี้จะเป็นแผนไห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 นหนูเชื่อว่าในในใน YouTube หรือว่าในในโลกของออนไลน์พี่ๆหลายๆคนคงจะได้เห็นแล้วหนูไม่ต้องเอาตรงนั้นมาแล้วแต่ว่า หนูมองว่าวันนี้มีผล นะครับ และตารางคะแนนนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลตกลงมาอยู่อันดับสองนะครับถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลบุก นะครับไปเสมอกับอาร์เซนอลแน่นอนความห่างก็ยัง สี่คะแนนเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลบุกไปชนะอาร์เซนอลได้นั่นหมายความว่า มัน คือ เขาเรียกอะไรอ่ะถ้าเป็นแม่ทัพหนูอธิบายให้ฟังนะถ้าเป็นแม่ทัพอ่ะ เมืองนี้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 อ่ะเข้าใจไหม ตอนเนี้ยอ่ะเมืองนี้ แมนซิแต่ถ้าสมมติเมืองลิเวอร์พูลไปตีอาร์เซนอลได้ถึงลอนดอนอ่ะ แน่นอนหนูว่าไอ้ทีมเล็กทีมน้อยอ่ะ มันก็จะ <laughs> มันก็จะกลัวเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้น มันเป็นเวลาที่ดี มันเป็นเวลาที่ใช่ที่ถ้าถามว่าอาร์เนอร์ต้องการทำอะไรสักอย่างเพื่อจะ ทำให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ยกูไม่ใช่อาโหน่งที่มึงล้อ เฮ้ยกูไม่ได้มาเล่นๆเฮ้ยเปียโนที่กูคุมและเคยได้แชมป์น่ะกูก็เคยทำแบบนี้คือชั่วโมงเนี้ย ถ้าถามว่าเวลาไหนที่อาร์เนอร์สล็อตจะต้องผงาด ผงาดงำคำจุดโลกหรือว่าต้องการแสดงแสงยานุภาพให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ยคุณไม่ใช่ของเล่น คุณคือของจริงวันนี้เหมาะที่สุด อ่ะทุกคนเห็นด้วยไหม นะครับวันนี้หนูมั่นใจว่าถึงแม้ว่าลิเวอร์พูล จะเล่นเกมรับก็ตาม นะครับเกมรับเหนียวแน่นเกมรับเป็นผู้ใหญ่แต่หนูมองเลยว่าวันนี้ถ้าอาร์เนอร์มีโอกาสหนูว่าเขาทำ จำคำพูดหนูไว้ ถ้ามีโอกาสนะหนูว่าทำหนูว่าอาร์เนอร์ขย้ำ เพราะว่า ชนะโน่นชนะนี่ไม่เท่าไหร่แต่นี่คือชนะคนที่มันวิ่งมาข้างๆอ่ะ หนูว่ามันมันจะสร้างความกดดันให้กับทีมอื่นอีกเยอะแยะมากมายแล้วก็ จะทำให้รู้สึกว่า จะทำให้กูรูแต่ละคนหรือจะเป็นทีมโน้นทีมนี้โค้ชอะไรก็แล้วแต่จะรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ย มันไม่ใช่ของเล่นแล้วว่ะ มันไม่ขำแล้ว มันเอาว่ะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมหนูเพราะฉะนั้น หนูก็ไม่ได้คิดถึงขนาดแบบว่า จะต้องไปยำอะไรขนาดนั้นนะแต่หนูมองว่ามันจะเป็น มันจะเป็นเกมที่เดี๋ยวอีกหน่อยแล้วกัน มันจะเป็นเกมที่ถ้าแดนกลางลิเวอร์พูลคุมได้หนูมั่นใจว่าวันนี้ลิเวอร์พูลมีคะแนน ดูแดนกลางกันเดียวนะครับแดนกลางนี่แหละแดนกลางที่มาร์ตินโอเดการ์ดไม่อ่า ใช่มาร์ตินโอเดการ์ดไม่อยู่แล้วก็มาถึงอ่าวิลเลียมซาลิบาไม่อยู่ ซาลิบากับมากันเยสเนี่ยเป็นเหมือนผู้ผาเลยนะเป็นแข็งแรงมาก นะครับสุดท้ายอ่ะมันเหมือนคานที่มันรับน้ำหนักอ่ะ ถ้ามันหายไปข้างหนึ่งหนูว่าอีกข้างหนึ่งอ่ะมันจะแบกรับน้ำหนักที่เหลือไว้ได้ไหมแค่นั้นเองนั่นหนูหนูมองว่า มันจะ ได้หรือไม่ได้อยู่ที่แผงกลางและเซนเตอร์ของอาร์เซนอลถ้าวันนี้ เล่นกันสื่อสารไม่ดีนะ เนี่ยกองกลางอาร์เซนอลกับเซนเตอร์ วันนี้ถ้าสื่อสารไม่ดีหนูว่าวันนี้ อาร์เซนอลมีโอกาสที่จะพ่ายแพ้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอฟันธงลงสกอร์ว่า วันนี้ลิเวอร์พูลจะบุกไปไม่แพ้ นะครับ หนูมั่นใจว่ามีโอกาสที่จะเฉือนชนะได้นะครับหนูขอฟันธงลงสกอร์ว่าไม่ หนึ่งศูนย์ ก็สองประตูต่อหนึ่งวันนี้ลิเวอร์พูลจะชนะครับ นะฮะก็ อันนี้หนูวิพากษ์วิจารณ์ตามที่หนูคิดนะ นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ย สัตว์ว่าเป็นแฟนบอลแล้วก็มาขิงข่าตะไคร้กันแบบอะไรที่มันแบบไม่มีสาระอันเนี้ย วิธีการดูบอลของหนูแล้วหนูคิดตาม และหนูก็รู้สึกแบบนี้หนูก็ถ่ายทอดมาเป็นเป็นคลิปมาแต่ละวันต้องกราบขอโทษอาจจะได้ไม่ไม่ได้มีสัมผัสสำนวนสวยหรูเหมือนภาษาโค้ช ไม่ได้มีศัพท์เทคนิคทางวิชาการที่นักเตะเขาเรียนมาหนูไม่รู้แต่หนูก็เนี่ยพูดตามที่หนูรู้สึกนะครับก็ก็ก็เอาที่ทุกคนชอบแล้วกันนะฮะขอบคุณอีกครั้งนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกัน หลังเกมนะฮะน่าจะมีไลฟ์สด เดี๋ยวเจอกันคืนนี้แล้วมาดูกันว่าเราจะกลับไปเป็นจ่าฝูงได้หรือไม่ แล้วเจอกันลอนดอน <laughs> ฮะ แต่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  <laughs> ทำซาวเองด้วย